กลลวงซ้อนกลลวงทำให้ผู้เสียหายสูญเงินไปถึง 250,000 บาทเอาเรื่องนี้เป็นอย่างไร ผมเดียวธีรเดชงามเดือสถานีประชาชนไทย PBS เล่าให้ฟังนะผมคุยกับผู้เสียหายเป็นผู้ชายนะครับผ่านทางรายการสถานีประชาชนยกกำลัง3ทางออนไลน์เท่านั้นนะครับ เขาเล่าให้ฟังว่าเขาต้องเสียเงินไปถึง 250,000 บาท เนื่องมาจากว่าไปเจอหญิงคนหนึ่งใน Facebook ฮะ ในไทม์ไลน์เป็นเพื่อนกันพูดคุยกันคนนั้นเนี่ยเขาแอบอ้างว่าเป็นครูครับตัวเล็กๆบุคลิกดีหน้าตาก็พอใช้ได้ก็มาพูดคุยคุยไปคุยมาฮะแลกไลน์กันทั้งๆที่ผู้ชายคนนี้นะครับ มีภรรยาแล้วนะฮะ เราก็พยายามถามเหมือนกันนะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยคุณไปหลงเสน่ห์เขาหรือเปล่าแต่บังเอิญว่าในรายการเนี่ย พอดีว่าภรรยาเขาอยู่ด้วยครับ <laughs> อาจจะได้ข้อมูลมาอย่างหนึ่งแต่ที่แน่ๆฮะ เราสันนิษฐานว่าที่บอกว่าเป็นกลลวงเกิดจากการที่ผู้ก่อเหตุเนี่ยแฝงตัวมาทำให้ผู้ชายคนนี้มีความชื่นชอบครับ นะแล้วก็อยากพูดคุยด้วยเพราะแลกไลน์กัน หลังจากนั้นเนี่ยพอมีการชื่นชอบเชื่อถือไปแล้วหลงเสน่ห์ไปบ้างแล้ว นะ ผู้ก่อเหตุก็จะชักชวนให้ผู้เสียหายเนี่ยมาร่วมทำภารกิจ หลังจากที่ผู้เสียหายสนใจครับอ้าวในเมื่อก็อาจจะพอชื่นชอบกันคุยกันไว้ใจกันแล้ว ลองเข้าไปซิ ผู้ก่อเหตุจะส่งลิงก์มาฮะก็คือเป็นลิงก์ไลน์ครับพาเข้าไปในกลุ่ม Open Chat ครับในนั้นโอ้โหคนเยอะมากเลย แล้วก็จะมีหน้าม้าคอยส่งพวกสลิปลวงๆมาโอ้ได้เงินจริงทำให้ผู้เสียหายสนใจครับเฮ้ยมันน่าจะได้เงินนะอยู่เฉยๆหาเงินเพิ่มดีกว่าหารายได้เสริมดีกว่าพอสนใจเท่านั้นฮะ ผู้ก่อเหตุก็จะชักชวนให้ไปอยู่อีกกลุ่มหนึ่ง นะกลุ่มนี้นี่โอ้โห จะไซโคหนักเลยครับเพื่อนๆครับเพื่อที่จะให้ ตัวผู้เสียหายเนี่ยหลงเชื่อมากที่สุดโดยการที่ ส่งเอกสารหลักฐาน แอบอ้างเป็นหน่วยงานภาครัฐ นะครับ เอาโลโก้เข้ามาเลยนี่บอกเป็นกลลวงที่2นะเพราะส่งเอกสารมาหลังจากที่ผู้เสียหายแล้วอุ้ย มันน่าเชื่อถือนี่มันมีเอกสารที่ดูแล้วเป็นหน่วยงานของทางภาครัฐ ไม่พอครับก็เลยให้ไปทำภารกิจกดรับออเดอร์เห็นไหมฮะวนมาเกี่ยวกับเรื่องของภารกิจอีกแล้วฮะแรกๆได้เงินจริงครับลงไป100ได้กลับมาหลักสิบลงไปหลักพันหลักหมื่นได้กลับมาหลักร้อยหลักพันค่อยๆหนักขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆสุดท้ายครับผู้ก่อเหตุก็จะอ้างว่าผู้เสียหายทำผิดขั้นตอนหรือว่าต้องเสียภาษีต่างๆนานาสุดท้ายครับสูญเงินไป 250,000 บาท มารู้ตัวทีหลังครับว่า กำลังถูกหลอกอยู่ เมื่อไหร่คุณรู้ตัวทันทีนะฮะให้คุณรีบแจ้งธนาคารต้นทางคุณก่อนเลย อย่างที่2ครับให้คุณรีบแจ้งไปที่เว็บไซต์ www.thaipoliceonline.com ถึงจะมีโอกาสในการอายัดเงินหรือทวงเงินคืนกลับมาได้ แล้วบางคนถามว่าเอา แล้วจะได้เงินกลับมาเมื่อไหร่ต้องจับให้ใครได้สักคนใดคนหนึ่งครับเช่นผู้ร่วมกระบวนการบัญชีม้าแล้วก็รอขั้นตอนทางกฎหมายประมาณ1เดือนโอกาสที่จะได้เงินกลับมามีสูงครับ